บ่ต้องถ่ายกู เอาเลย
พี่น้องครับ มาเบิ่งบ่อปลา บ่อปลาของเพื่อนนะครับเด้อ <laughs> แต่เพื่อนบ่ออกกล้องนะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องครับ ปุ้น นี่ของทุ่งนาครับ ทุ่งนา 13 ไร่ที่ว่าผมเอาชุดฟูกินมาลงให้นี่แหละครับ วันนี้มาหาเพื่อน มาเบิ่งเพื่อนเฮ็ดนา มาเบิ่งเพื่อนให้อาหารปลาครับพี่น้อง เอาดำคือมือเลยครับ มีแต่ปลานิล ปลาทับทิมนะพี่น้อง ปลาทับทิมครับ ปลานิล ปลาทับทิม ปลาตะเพียนครับ อันนี้จะเป็นกินพืชเบิดครับนี่ พุ้นนะ เบิ่งเบิ่ง พี่น้องครับ มันก็กินผัก เอาผักอิหยังลงให้กินนี่เกลี้ยงตับเลยครับพี่น้อง เบิ่ง ผักบุ้งมีแต่กาง แดดสิจ้าจักหน่อยครับพี่น้อง ช่วงบ่ายๆครับ บ่าย 2 กว่าๆนี่ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย เพื่อนเฮ็ดดีๆครับ เพื่อนปลูกต้นไม้ ปลูกสวนอยู่ข้างๆสานะครับ ข้างๆทุ่งนานำ บรรยากาศดีมากครับนี่ นี่แหละบั้นปลายชีวิตผมก็อยากอยู่จังซี่แหละพี่น้องครับ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนาพี่น้อง ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนาครับ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนาเพื่อนจักหน่อยนะ เพื่อนก็หายไปทางไหนเนี่ย มันบ่อยากเข้ากล้องมาทางไหนรู้ โอ้ บรรยากาศดีครับ นี่ก็พาเจ้าฉลามขาวมาคือเก่าพุ่นพี่น้อง ฉลามขาว เบิ่งครับ โอ้ เบิ่งบ้านเพื่อนไหม บรรยากาศดีมากครับนี่ อยากปลูกหยังก็ปลูกพี่น้อง อยากกินหยังก็ปลูกครับ อยากเลี้ยงหยังก็เลี้ยงเอา โอ้ แต่ว่าแดดจ้าแบบนี้ มือถือน่าจะดับพี่น้อง เดี๋ยวผมเข้าฮ่มก่อน นี่เป็นคลองน้อย เป็นฮอดสระครับพี่น้อง โอ้ ดงปลาค่อ ดงปลาไหลเลยล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ ปลูกฮอดผักหวานครับ ผักหวานเต็มเลย นี่ผักหวานพี่น้องครับ เพื่อนปลูกผักหวาน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ชีวิตหนึ่งได้ส่ำนี้ก็เอาแล้วครับนี่ มีผักหวานปลูกไว้เยอะเลยครับ มีฮอดหน่อมงหน่อไม้ มีฮอดกล้วยครับพี่น้องเอ้ย มีทุกอย่าง เดี๋ยวผมเข้าฮ่มจักหน่อยครับพี่น้อง มือถือฮ้อน นี่ก็ดงปลาค่อ ดงปลาไหลเลย โอ้โห ปลาค่อนี่ตัวใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ มันหันย่างมารอบนึงนะพี่น้อง ปลาค่อนี่สบจุ๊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 บเลยแหละครับ โอ้ เอา นี่ นา 13 ไร่พี่น้องครับ นา 13 ไร่ นา 13 ไร่นี่นะครับ ผมมาลงให้ ฝั่งนั้นจะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เพิ่นอีกเจ้าหนึ่ง เพิ่นก็อยู่ของเพิ่น นี่พี่น้องเนาะ กั้นดีๆนะครับ กั้นนาเจ้าของดีๆเนาะ เอาผ้าเขียวกั้นพี่น้อง เอาปล่อยปลานะครับเนาะ เลี้ยงไว้แต่ขายก็ได้ เลี้ยงไว้แต่กินเฮาก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสุดยอดครับ เพื่อนก็ขุดสระ มันก็จะเป็นปลูกกล้วย ปลูกนั่นปลูกนี่ครับ ปลูกไว้แต่กินแหน่ ปลูกไว้ฮ่มเงาเจ้าของเนี่ยครับ เป็นโซนบ้านสวนพี่น้อง โซนบ้านสวนแล้วก็โซนบ้านกลางทุ่งนาครับ บรรยากาศดี ถ้าเป็นผมนะพี่น้องเนาะ หน้าปักเบ็ดนี่แหละพี่น้อง ปักเบ็ดไอ้ยาวตามไอ้ถนนกลางนาเนี่ยก็ โอ้ เหลือเฟือเลยพี่น้องครับ ก็จักมื้อละโล 2 โลก็พอแล้วนี่ เสียงปลาค่อสวบครับ เลี้ยงปลาไว้แต่กินพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บรรยากาศเงียบมากพี่น้อง เห็นบ่ ได้ยินแต่เสียงนกไหมครับ บรรยากาศเงียบสงบมาก ถ้าแม่นผมบ่เว้ามานี่ บ่ได้ยินเสียงฮอดคนพี่น้องครับ ไม่ได้ยินเสียงฮอดนก แต่นก ข้าวนี่ เพื่อนว่าข้าวนี่อายุ 26 มื้อเลยครับ อันนี้ผลงานของชุดฟูกินนี่พี่น้องครับ ชุดฟูกินครบเซตนะพี่น้องครับ นี่ครบเซต ตั้งแต่เซตที่ 1 ถึงเซตที่ 5 เลยครับนี่ พอดีมาหาหมู่มาหาเบิ่งผลงานของฟูกินนะครับ เพื่อนผมย่างอยู่พุ้นครับ ย่างอยู่ข้างสาเขาพุ้น แต่ว่ามันบ่อยากออกกล้อง <laughs> บ่อยากออกกล้อง อ่ะ เดี๋ยวผมสิ บางหันนี่แหละพี่น้อง บางหันย่างมาเบิ่งผักหวานทีแรกครับ เนี่ยบ่อน สวบต่อหน้าต่อตาเลยครับอยู่นี่ สวบปลาซิว ปลาค่อ สวบปลาซิวครับ โอ้ย ดงปลาค่อ ดงปลาไหลเลยพี่น้อง เอาบั้งรัดมาใส่นี่บ่เหลือครับ มี นี่บ่ต้องไปหากินไกลครับพี่น้อง หากินข้างๆ บ้านเจ้าของ หลังบ้านเจ้าของก็ได้ครับ ข้างหน้าบ้านก็เป็นคลองนะครับเด้อ ผมว่าผมมาย่างไปดีกว่า เพราะว่าแดดร้อนโพด มือถือตัวนี้ก็มือถือยังร้อนเปรี้ยงๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนบ้านสวนของเพื่อนครับ นี่แหละ โอ้ย หม่องใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยครับ ดีขนาดนี้ น้ำส่ำนี้แหละพี่น้อง น้ำแบบนี้เนี่ยปลาหลายครับนี่ น้ำแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าพี่น้อง นี่ก็เป็นผักหวาน โพนผักหวานว่าซั่น เพิ่นคุยว่าซั่น เพิ่นปลูกผักหวานติด <laughs> พี่น้องครับ ผักหวาน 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 โอ้ย นี่พี่น้องเนาะ เอาอันแคร่แล้วก็หากระท่อมน้อย แล้วเป็นแคร่ก็ได้พี่น้อง มานั่งตรงนี้เนาะ นี่นะ นั่งเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ นี่มื้อแลงลมพัดเย็นๆ ครับ แดดอ่อนๆ พี่น้องเนาะ มานั่งเล่นตรงใต้ฮ่มไม้ตรงนี้ครับ หม่องนี้ นี่แหละ หม่องนี้แหละเหมาะมาก บรรยากาศดีมากครับตรงนี้ มองเบิ่งทุ่งนาพี่น้องเอ้ยครับ ใช้ชีวิตชิวๆ นั่น ปลาเข็งน้อยขึ้นแล้ว บ่อน นา 13 ไร่ ผลงานของฟูกินก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่แล้วครับ ผ่านนี่แหละ อันนี้สิบ่ย่างไปถ่ายทุ่งนาเลยพี่น้องครับ เพราะว่าถ้าย่างไปกลางแดดนี่เรียบร้อยครับ มือถือถึกดับแท้ๆ ครับ แดดฮ้อนเกินครับ บ่ไหว เพื่อนก็ปลูกผลไม้ไว้กินนะครับเด้อ ปลูกผักไว้ได้กิน แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้เป็นฮ่มเงาครับ บ้านสไตล์เขา เขาเฮ็ดแบบนี้ เขาอยากเฮ็ดแบบใดก็มันสไตล์ไผสไตล์มันนะพี่น้องเนาะครับ สไตล์ไผสไตล์มัน นี่ครับ เงียบกริบ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศแห่งความสุขพี่น้อง นี่แหละครับ ผมก็ว่าสิทำงานเก็บเงินนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้แหละชีวิตครับ ส่ำนี้ก็เอาละพี่น้องเนาะ พี่น้อง ส่ำนี้ก็ โอ้ย เลิกงานมาเมื่อยๆ ก็มาอยู่มาเซาพี่น้อง ส่ำนี้ก็มีความสุขเลยครับนี่ แต่ก่อนเพื่อนก็เฮ็ดงานบริษัทครับ เอาไปมาก็เขาจ้างออก เขาจ้างออก หมอก็อยาก เอ้ย กลับมาอยู่บ้านซะ มาเฮ็ดนั่นที่นี่ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ็ดงานบริษัทแล้วเขาก็เมื่อยมาหลายแล้วครับ เขาว่าเขาเมื่อยมาหลายแล้ว ก็อยากมาอยู่บ้าน พวกผมก็หลักสี่ขึ้นเบิดทุกคนนะพี่น้องครับ มาอยู่บ้านก็มีความสุขดีครับ นะ นี่เขาก็หลกหญ้า หลกหญ้าเสร็จแล้วก็มาให้ปลาครับนี่ นะ ปลาเขาเลี้ยงปลาเนี่ย เขาเลี้ยง เขาบ่เคยเอาขึ้นมากินจักเทื่อครับ เขามักเลี้ยงเนาะ เขาบ่ได้มักกินครับ ปลานี่มันตัวใหญ่ๆ เด้อครับนี่ แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงปลาข่อ ถ้าเลี้ยงปลาข่อนี่ลงนาเบิดแล้วครับนี่ ฝนตกมาน้ำมาสิ เข้านาเบิด แต่ปลาข่อก็สิออกจากคลองตัวนี้ครับ จากคลองก็จากสระ เพราะว่าตรงนี้สิเป็นคลองซอยพี่น้อง มาจากคลอง คลองนี่ก็ไหลมาจากแม่น้ำปิงพุ้นล่ะพี่น้อง คลองที่อยู่หลังเจ้าฉลามขาวพุ้นล่ะครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งปลาจักหน่อยกัน โอ้ มือถือฮ้อนวือๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่ปลาซิวครับพี่น้อง อันนี้หม่องปล่อยน้ำเข้าออกนี่ ปลาซิวเต็มเลยครับนี่ ปลาบ่แม่นกินผักเบิดละติ โอ้ กินเกือบเบิดแล้วครับ เฮ้ย บ่ต้องหนีดอกเฮ้ย <laughs> อันนั้นย้านเข้ากล้อง บ่ถ่ายดอกเพื่อนเอ้ย บ่อัดวิดีโอตัวลงดอก <laughs> เดี๋ยว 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 เขาถ่ายปลาเด้อเฮ้ย <laughs> สิอายกล้องคือหยังวะ <laughs> เบิ่งพี่น้องครับ พุ่นน่ะปลาแหม กินจุบจับจุบจับจุบจับอยู่น่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องครับ ปลาแบบ เฮ้ย เลี้ยงจักปีแล้ววะปลาเนี่ย 3 ปีแล้วพี่น้องครับ 3 ปีบ่เคยเอาขึ้นกินจักเทื่อพี่น้อง โอ้ ตัวละเป็นโลขึ้นแล้วครับนี่ปลานี่ โอ้ แล้วเบิ่งเขากินครับ จุบจับ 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 ไป เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งทางนี้พี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ นี่ก็ปลูกหญ้านี่ครับพี่น้องเอ้ย เป็นฮ่มเงาครับ เบิ่งต้นไม้ต้นพี้ ต้นไม้จักหน่อยก็เป็นฮ่มเงาเบิดแล้วครับนี่ เอาส่ำนี้ก็เอาเถอะพี่น้องเอ้ยครับ ส่ำนี้ก็มีความสุข ฝั่งนี้ข้าวพี่น้องก็สิเป็นเอาตอข้าวแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งทรงลักษณะนี่ เกี่ยวเสร็จแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังครับ จะเอาตอข้าว นี่มีถนนพร้อมครับ มีคลองน้อยพร้อม มีบันไดสามขั้นนะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ขั้นครับ ในลงมาเบิ่งปลา มีคลองน้อย นี่พี่ปลูกผักชะอมครับ หมอนี่ เด็ดผักชะอมมากินแล้วนี่ มาเด็ดเลยครับนี่ มีข่า มีตะไคร้ มีบักพร้าวครับพี่น้อง มีผลไม้ทุกอย่างครับ มีหอยรังนกกระจาบ โอ้โห คือที่ย่านกล้องเด้อ <laughs> ย่างหนีอ้อมสายนั่นล่ะ <laughs> เอา เดี๋ยวแดด พอดีมีขี้เมฆมาบังแดดให้จักหน่อยพี่น้อง เอา นี่ครับ มันทุ่งนาจักหน่อย โอ้ บรรยากาศสุดยอดพี่น้องครับ นี่แหละบั้นปลายชีวิตพี่น้องเอ้ย มีบ้านกลางทุ่งนา มีบ้านสวนกลางทุ่งนานี่ก็พอแล้ว ชีวิตนี่ เดี๋ยวเรามาจอบปลาทางนี้พี่น้องครับ โอ้ย มือถือผมฮ้อนวือๆ ดิพี่น้องเอ้ย โอ้ย ครับ ไปครับ ไปเบิ่งพ่อผีดีกว่า อย่าฟ้าวดับเด้อมือถือ อย่าฟ้าวดับเด้อ ฮ้อนคักฮ้อนแน่แล้ว เอา ปลาตื่นจ่อยพี่น้อง พี่น้องครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะพี่น้องครับเด้อ มือถือฮ้อนคักแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเขาสิดับก่อนครับ